Put your hands up. Yeah, yeah, yeah.
ไม่ได้เถียงแต่ดื้อได้ไหม
Put your hands up. Yeah, yeah, yeah.
อยากให้โตก็ต้องเชื่อใจ
Yeah, yeah, yeah.
ไม่ได้เถียงแต่ดื้อได้ไหม
Yeah, yeah, yeah.
อยากให้โต
EP นี้มาใน skill ของความยืดหยุ่น
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้การยืดหยุ่นแบบถูกวิธี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กำมือ
เย็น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 
กำมือ
ไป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 
ไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เขาทำจนชินแล้วเราไม่ชิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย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 
เสียวว่ะเสียว
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
เสียวเสียว เกี้ยโดนมาแล้วเหรอ
เจ็บคอ
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวให้จะติน Oh my god ให้จะตินอยู่บนสุดฮะ
โอ้ย
โอ้ยอกจะแตกตายอยู่แล้วเนี่ยเรา
AI Project
วันนี้อยู่รายการ AIBAO All Rounder EP ที่ 11 แล้วซึ่ง EP นี้มาใน skill ของความยืดหยุ่นจากที่เห็นเมื่อกี้นะครับเชียร์ลีดเดอร์นะครับพี่ๆเขา
จะตาย
โอ้ยแล้วแบบ
ไม่ไหว
เสียวแทน
คือได้แค่อ้าปากหวอ
คือเราคงตายตั้งแต่เนี่ย
เดี๋ยวตีลังกาไป
ตายตั้งแต่ตีลังกาเนาะ
กลายเป็นตัวตุ่นอะ
ขอบคุณพี่ๆเขาด้วยเชียร์ลีดเดอร์จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยนะครับผม
ซึ่งวันนี้ถ้าเราทำเองเนี่ยก็คงจะมีอาจจะมีคอหัก
ไม่น่ามี EP หน้า
เราก็เลยต้องมีครูนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีครูบอสนะครับ
สวัสดีครับ
คุ้นๆจังเลย โค้ชบอสครับ โค้ชบอสเป็นโค้ชนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งชุดแชมป์โลก
ได้ข่าวว่ามีได้รางวัลมาด้วย
ใช่ก็เป็นแชมป์โลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาปี 2019 2020 แล้วก็ 2024 คือปีที่แล้วที่ผ่านมา
โอ้3 ปี
และชุดนี้จะเป็น 2025 นะ
ไป
ได้ข่าววันนี้ได้รับโจทย์มาว่าจะให้น้องๆอ่ะ มาเป็นแบบฝึกการยืดหยุ่น เนาะก่อนอื่นต้องบอกว่ากีฬาชนิดนี้ไม่สามารถ on พื้นแบบนี้ได้ จริงๆแล้วนี่คือเฉพาะกิจมาก
อันนี้คือเป็นกีฬาเหรอครับ
อันนี้คือกีฬาเลยต้องบอกว่ามันกำลังตอนนี้ในประเทศไทยอ่ะมันถูกระบุเป็นกีฬาชนิดหนึ่งแล้ว แล้วกำลังอยู่ในช่วงของการขับเคี่ยวให้ลงการแข่งขันโอลิมปิก เพราะฉะนั้นเราถึงว่ามันกำลังจะก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งเนาะต้องบอกน้องๆด้วยต้องเตือนก่อนว่าพื้นแบบนี้เราดูอ่ะเมื่อกี้เรา joy มากเราเห็นแต่อย่าไปทำตามเพราะพื้นพวกนี้เป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัย ถ้าอุบัติเหตุอะต้องบอกว่าหักแน่นอน
ไม่คิดจะทำตามอยู่
เนาะพื้นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้การยืดหยุ่นแบบถูกวิธี ในระบบของทีมชาติแล้วกัน แต่ก็จะแบบลดลงมานิดนึงลดลงมานิดนึงเพื่อให้เข้ากับเราปรับให้เข้ากับเรา
1 ใน 6 คนนี้อาจจะได้เป็นทีมชาติ
ซึ่งวันนี้นะครับครูบอสจะสอนพวกเราตีลังกา 18 ตลบนะ
เอางี้ดีกว่าใน 6 คนเนี่ยคิดว่าใครยืดหยุ่นสุด
ต้องคนนี้ป่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า EP นี้เราจะไม่ได้ถามกันเองแต่ให้ครูบอสมองเรา
จากภาพเลย เอาแบบดูจากมวลกล้ามเนื้อ BM เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ใช่ทรงเพราะว่าที่มองภาพได้เพราะว่าเราแค่รู้สึกว่ามวลกล้ามเนื้อการเดิน หรือการอะไรว่าร่างกายกระชับมากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นเราน่าจะฝึกได้ง่ายกว่าคนอื่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งกลัว เพราะทุกอย่างมันมีระบบมีขั้นตอนนะ ก็อยากแบบให้ทุกคนเต็มที่กับเทปนี้มันจะสนุกแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเราทำที่นี่ได้เดี๋ยวจะพาไปห้องซ้อมระดับ 2 เพราะถ้าระดับ1เนี่ยเราจะใช้เบาะ มากางตรงนี้ทั้งหมด9
ไม่ไหวครับ
ตามสนามจริง ระดับ 2 คือเราจะพาขึ้นไปใช้ห้องซ้อมข้างบนซึ่งมันจะปูเบาะได้ไม่ถึง 9 เส้น ตามมาตรฐานแต่ว่าปูเบาะให้เราฝึกซ้อมได้ เนาะเดี๋ยวไปกัน โอเค
ไป
มากครับ
เราไปกันเลย อันนี้ได้ขึ้นมา ข้างบนห้องซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ก่อนเล่นกีฬาทุกครั้งต้องทำอะไร
ล้างมือ
ล้างมือ
อ๋อล้างมือ
ไปตรงนู้นมา
เข้าใจตรงกัน เราต้องวอร์มการวอร์มทำไมต้องวอร์มรู้ไหมสำหรับเด็กรุ่นใหม่ 2025 gen นี้สิทำไมก่อนเล่นกีฬาต้องวอร์ม
ผมว่าให้แบบให้กล้ามเนื้อมันแบบได้คลายก่อนให้มันร้อน
ถูกต้อง
ป้องกันการบาดเจ็บ
ถูกต้อง
ก็มาการปวดร่างกายอะไร
ถูกต้องอ่ะคร่าวๆถูกต้องอันนี้ทุกคนตอบมาถูกต้องหมดเลยแต่หัวใจสำคัญของ การวอร์มคือถ้าบาดเจ็บ จะเจ็บน้อยกว่าปกติเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในการเล่นกีฬาทุกประเภทเพราะฉะนั้นการวอร์มเป็นสิ่งสำคัญและที่สำคัญที่สุดคือต้องวอร์มให้ถึงอย่าแอบวอร์มการเป็นนักกีฬาลักไก่ไม่ได้จะเป็นนักกีฬาที่ดีจะเป็นนักกีฬาที่ ต้องใช้การแข่งขันฉะนั้นแล้วคุณต้องไม่ ไม่โกง ไม่โกงกันวอร์ม
ใจไหมกีตาร์
เดี๋ยวเราจะพา
พี่บอก
วอร์ม เอาเป็น 8 ใน 10 แล้วกัน ของการซ้อมเชียร์ลีดเดอร์
โอเคครับ
นะพอไหม
พร้อมครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปวอร์มกันเลย
เลย
วันนี้เราก็เป็น basic เล็กๆ เพราะว่าด้วยระยะเวลามันอาจจะยังไม่แบบ 100%หรอกแต่วันนี้เท่าที่ดูอะทุกคนเก่งมากตั้งแต่วอร์ม ตรงนี้เราจะให้พักเบรกกินน้ำก่อน เราเป็นทีมเนาะเราทำงานเป็นทีมเวิร์กพักพร้อมกันกินน้ำกินน้ำพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเบรกจะสอนเบรกก่อน เขาถึงจะได้กินน้ำฉะนั้นเราจะสั่งว่าโอเค one two three เบรกขอบคุณครับพี่โชจะสั่งโอเค เราพูดพร้อมกันว่า one two three เบรกขอบคุณครับพร้อม
โอเค
one two three เบรกขอบคุณครับไปกินน้ำได้ครับ
กลับมาแล้ว
เอาวันนี้เด็กๆอ่ะเราอ่ะมาเยือนถึงสนามซ้อมกีฬาเชียร์ลีดดิ้งจะไม่ให้ต่อตัวเชียร์ลีดดิ้งไม่ได้ มันจะอยู่ในการแข่งขันวันนี้ เดี๋ยวเราจะดูสาธิตก่อน แล้วเราจะได้ลองไปพร้อมๆกัน square นะ โอเค one two down up โอเค one two down up motion เข้า square โอเค one two down up กลับมาท่าเดิม บึ้ม เราจะได้เข้าไปลองก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนะต่อไปเข้า square คนเนี้ย elevator เราจะกระโดดไปเป็น extension เข้า square ก่อนนะ ค้าง square นะ โอเค โอเค one motion โอเค ลง square โอเค one two down up โอเค วันนี้เราจะเรียนกัน3ท่า อีกท่าหนึ่งคือความ balance ละ ง่ายๆ liberty ครับ ขึ้นดาวขึ้นบนเลยพร้อม โอเค
ว้าวง่ายง่าย
อันนี้ง่ายจริงเหรอ
โอเค one two down up ตอนนี้ทุกคนกำลังเข้าใจว่าตัวเองจะต้องเรียนเป็น คนยก
ใช่
อ๋อ มันไม่แบบเขาเรียกไง มันไม่สุดอ่ะ เราต้องมาเรียนเป็นยอดกัน ทุกคนทำได้ เชื่อพี่ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองกัน อ่ะ เชิญครับ
ไปจัสติน
วันชูกลับบ้าน
มีสองกลุ่ม มีสองกลุ่ม มีคน save ลูกไปเลย ดูหน้าดูหลังด้วยนะ ดูหน้าด้วยดูหลังด้วย ย่อบอกเขาย่อตัวลงอะไรยังไง แขนเป็นไง โอเค one two down ขาตึง ขาตึง ยืน ขาตึง ขาตึง ยืน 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 ยืน
กำมือ
บอกข้างหน้าบอกข้างหน้าเข่าตึง โอเค one two down up จับไหล่ อารมณ์เหยียบทีละข้าง ปรบมือ โฮไว้อย่าทิ้งน้ำหนักเยอะ ต่อไป เราจะผลักเพื่อยืนช่วยเขาผลัก
โคตรจะสูง
โอเค one two down ยากยากทำไมย่อพร้อมกันย่อพร้อมกันคำว่า down คำว่า down คือย่อโอเค one two down ยึดเข่าตึงเข่าตึง
แล้วลงยังไงอ่ะ
ลงไปจับไหล่ที่เดิมโอเค one two down จับไหล่ไหล่อยู่ไหนย่อเข่า ใช้แขนผลักขึ้นคำว่า down แล้วก็ผลักขึ้นเข่าตึงที่ up นะครับ พร้อม one two down ยืนเข่าตึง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  พร้อม one two จับไหล่ที่เดิมไหล่อยู่ไหน ลง วันนี้เราจะแข่งเกมกันเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มเราจะมีทั้งหมด3ท่าเพราะฉะนั้นสมมุติเราได้กลุ่มใครก็ช่างคุณต้องวางแผนว่าใครขึ้นท่าที่1คนไหนขึ้นท่าที่2คนไหนจะไปขึ้นท่าที่3วิธีการแบ่งกลุ่มแบบนี้เราจะดูจากส่วนสูงเป็นเกณฑ์นะครับคือจะเป็น BM พี่ภูมิจะเป่ายิงฉุบกัน โชกุน จัสตินเป่ายิงฉุบกันแล้วก็คริสตันกับโยชิเป่ายิงฉุบกันใครแพ้ก็อยู่กับแพ้ใครชนะก็อยู่กับชนะจะแบ่งเป็น2กลุ่มแบบนี้
3 2 1
เป่ายิงยบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
Three, ไปครับ ลุก ขาตึงแล้ว โมชั่นเร็ว เร็วเร็วไปเร็ว
ไปไป
เร็วเร็วเร็วสองเร็ว
ไปไป
เร็ว เอา
ขาตึงขาตึง
อย่าจับ
กำมือกำมือ เร็วเร็ว
เร็ว เร็ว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 
ไป ไปเร็วไปเร็ว
เร็วสองเร็วเร็ว เก่งมากบ้านที่ชนะคือบ้าน นี้นะครับ อยากเห็นคนที่ขึ้นรีพาร์ตี้ใครเป็นคนขึ้นท่าสุดท้าย อันนี้คือ special ท่านี้เลย อยากให้ลองแข่งท่านี้ดูนะครับพี่โชว์เอารองเท้าข้างซ้ายมาหน่อย เดี๋ยวเราจะทำอันนี้กันพี่อุ๋มตัวอย่างครับ โชว์กับพี่เบมจะแข่งกัน เราจะถือรองเท้าแบบนี้อ่ะพร้อมไป โอเค one two down up ปั๊บ ไป
โอ้
ฮะผมช่วยได้เหรอ
เร็ว
I'm not doing that.
Motion โอเค one two down up สู้สู้สู้ เดี๋ยวเตรียมมาพี่โชว์มา รอขึ้น X ก่อนพาไปขึ้น X อ่ะพร้อมโอเค one two ขึ้น X ก่อนไปช้าๆขาตึงเร็วอ่ะพร้อม
ผมไม่กล้า
5 6 7ไปเร็วเร็วช้าๆเร็ว
ครั้งเดียวในชีวิต
ยืนไว้เร็ว โชว์เร็ว เก่งอ่ะ
ก็ EP นี้สนุกมาก แล้วก็ต้องขอบคุณว่าพี่ๆเขาทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ใช่ได้ข่าวว่าปีหน้าเขาจะมีแข่งที่
ใช่เอาปีนี้ก่อน
ปีนี้
ปีนี้ช่วงประมาณเดือนกันยาครับจะมีแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย
ใช่
แล้วก็ปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์เอเชียด้วย
โอ้ย
แข่งที่ประเทศไทย สามารถไปติดตามชมได้ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับวันที่ 12 13 14 กันยายน จัดโดยสมาคมกีฬาเชียร์แห่งประเทศไทยครับ
ใช่ครับ
เชียร์พี่ๆเขาเยอะๆนะครับ
ใช่วันนี้มาแป๊บเดียวก็รู้สึกได้ว่าพี่เขาเก่งมาก
ใช่
ข้างล่างยังขึ้นมาข้างบน
ถูก
อยากถามความรู้สึกวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างไม่พูดแล้วเสียงสั่น
ก็สนุกมากครับผมแล้วก็ได้เรียนรู้ skill ใหม่ๆ ตื่นเต้นมากครับกลัวมาก เมื่อกี้ยังกลัวไม่หายเลยนะ
แล้วไงอะตอนนี้ยังขาสั่นไม่หยุดเลยอะไม่รู้ แต่ก็สนุกมากคือแบบเป็นอะไรที่แบบไม่เคยลอง คนที่แบบกลัวความสูงแล้วขึ้นแบบ <laughs> อะไรประมาณนั้นแต่รู้สึกว่าพี่เขา save ได้ครับ
ผมก็ชอบนะแต่ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ ตอนที่ขึ้นไปโหตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่าแบบพี่เบมอ่ะเก่งมากนะ
ใช่
จังหวะนั้นดูไม่ทันเนี่ยเห็นอีกทีนึงอ่ะรองเท้าอยู่ที่เท้าแล้วอ่ะเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยผมอายนิดหน่อยไอ้พวกอีหมุนตรงหมุนตัวอะไรเนี่ย ใช่ครับแต่สนุกครับชอบครับ
ก็วันนี้ผมก็สนุกมากไม่คิดว่าแบบจะทำได้หรือว่าจะได้ทำด้วยครับ ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับผม
วันนี้นะครับ สนุกมากครับผม คิดว่าตอนแรกคิดว่ามันจะน่ากลัวหรือว่าตะลุมลงมามันดูอันตรายแต่จริงๆขึ้นไปแล้วมันพอเกร็งขาหรือทำท่าที่มันถูกต้องอ่ะมันรู้สึกว่ามันปลอดภัยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ใช่
แต่ท่าเมื่อกี้ที่ใส่รองเท้าอ่ะใจ
กลัว
เลยอะ
มือยังสั่นอยู่เลยปะ
เออน่ากลัวจริงๆต้องขอบคุณพี่บอลแล้วก็พวกพี่ๆด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับผมครับ
Today was good and like I got to know that gymnastics wasn't only like backflips and stuff, and like it's also like getting your body up and going high up. It was very scary, but if you know how to do it, then like it's okay, it's a good experience. So yeah.
Wow.
พูดได้ดีมาก
จริงๆแล้วอย่างที่พี่บอกว่ากีฬาชนิดนี้ไม่สามารถเล่นกับพื้นหญ้าหรือพื้นปูนได้เนี่ยฉะนั้นจะต้องมีฟลอร์ที่สามารถ safety ได้ แล้วก็มีคนที่เป็นทักษะ ที่มีทักษะในการทำท่าต่อตัว และมีความรู้ทางด้านนี้คอย save เราเนาะวันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เห็นจากน้องๆเลยวันนี้ก็คือกล้าที่จะทำนี่เลย ต้องบอกว่าวันนี้จัสตินนี่คือโดดเด่นมากเพราะอะไร เพราะว่าจัสตินอะกลัวมาก ไม่กล้าขึ้นเลยแล้วจัสตินก็กระโดดพุ่งไปลองก็ได้ ลองก็ได้แล้วก็ไปทำพอทำแล้วว่าเนี่ยบางอย่างเนาะมันคู่ขนานกันอะบางอย่างมันจะ กล้ากับกลัวมันเดินมาด้วยกันไปหมดเลยอะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ว่าน้องๆทุกคนอะกล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเราจะได้ทำเรื่องพวกนี้หรือเปล่าแต่วันนี้เราได้ทำเราได้รู้แล้วว่าคืออะไร แล้วก็อยากฝากไว้ว่ากีฬาชีลีดดิ้งเนี่ยมันเป็นกีฬาถ้าเรามองแล้วมันอาจจะเป็นแบบมุมเล็กๆ ทุกคนรู้จัก แต่แค่ทุกคนยัง ไม่ได้แบบเข้าถึงมันจริงๆ วันนี้ให้น้องๆได้มาเห็น แล้วก็อยากฝากไว้ว่าเนาะทุกกีฬาครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่าง เรื่องวอร์มเป็นเรื่องสำคัญ เนาะเราทำอะไรน้องๆด้วยเวลาเล่นฟิตเนสอะไรก็ช่างก็ วอร์มร่างกายหน่อยจะได้ไม่เจ็บจะได้ไม่บาดเจ็บเนาะฝากไว้วันนี้เก่งมากปรบมือเลยปรบมือให้น้องหน่อย
ขอบคุณมากครับ
เอาจาก skill เลยจากที่เราดูทั้งหมดคือวันนี้ให้ BM เพราะว่าเอาจริงอะที่ขึ้นท่า Liberty แล้วใส่รองเท้าอะไม่คิดว่าจะทำได้ด้วย BM คือชิลมาก วันนี้ก็ต้องยกให้ BM เลยเพราะถือว่า BM ทำได้ แต่คนอื่นก็เก่งเหมือนกันปรบมืออีกรอบหนึ่ง
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บอสด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณมหาลัยหอการค้าด้วยนะครับ ที่ให้พวกเรามาเยี่ยมสถานที่ในวันนี้นะครับผม
และสำคัญมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณชมรมเชียร์ลีดเดอร์ UTCC ด้วยครับ ที่มาช่วยพวกเราในวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ๆเก่งมากครับ
คือ EP นี้นะ การมาที่นี่นะ ถ้าเราไม่มีเสื้อผ้าสำหรับการออกกำลังกายเนี่ยเรายืดเหยียดได้ไม่ค่อยดี
ใช่
ขอบคุณเสื้อผ้าจากแบรนด์ A to Z ด้วยนะครับ
วันนี้
หากสนใจเนี่ยสั่งซื้อได้ที่ www.a2z.com หรือว่า Shopee TikTok Lazada ก็ช็อปได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
EP นี้จบลงไปนะครับ เหลือ EP หน้าเป็น EP สุดท้าย อยากรู้ว่าเราไปทำอะไรกัน ไปทำที่ไหนและไปทำกับใคร ติดตามรายการนี้ไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เถียงแต่ดื้อได้ไหม